วันนี้เราจะพูดถึงอัลบั้มที่เพลงเพราะหรูหราเนียบเท่ ซึ่งล้วนเป็นคำที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเอามาบรรยายเพลงได้ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เรากำลังพูดถึงอัลบั้ม CAFE BLEU จาก The Style Council และผมชอบแผ่นนี้ครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตา โดยเฉพาะเมื่อสายตายาวและสายตาสั้นพร้อมๆกัน คุณต้องการแว่นโปรเกรสซีฟและ Mattaya Vision Center เชี่ยวชาญด้านนี้มากครับ CAFE BLEU จาก The Style Council นี่เป็นอัลบั้มที่ release ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ว้าว หนึ่งเก้าแปดสี่ เพิ่งนึกได้วางไว้ อันนี้ไม่ใช่ตั้งใจจริงๆนะครับ เพิ่งเห็นว่าเออว่ามัน หนึ่งเก้าแปดสี่ พอดี โอเค มัน release ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยผม หนึ่งเก้าแปดสี่ ผมก็จะเรียนอยู่ประมาณม สี่ เป็นช่วงที่เริ่มซื้อเทปฟังเยอะ แล้วก็เทปที่ผมซื้อประจำก็คือเทปยี่ห้อ Peacock นะฮะ ใครโตมายุค แปดสิบ จะรู้จักดี Peacock คือ คือเทปผีฮะ คือในยุคนั้นมันมันไม่มีตังค์อะจริงๆมันเป็นเรื่องไม่ควรทำนะฮะ แต่ว่าแต่ว่ายุคนั้นกฎหมายลิขสิทธิ์มันก็ยังไม่ยังไม่ได้มีอะไรที่ซีเรียสเหมือนทุกวันนี้ด้วย แต่แต่ไม่ใช่การแก้ตัวเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี ขอเล่าต่อแล้วกัน เทป Peacock เนี่ยเป็นเทปผี ที่ ทราบมาว่าเจ้าของเขาชอบฟังเพลงมาก แล้วเขาก็ซื้อแผ่นมาเยอะ แล้วเขาก็เลยเอาแผ่นที่เขาซื้อมาเนี่ย มาปั๊มออกมาเป็นเป็นคาสเซ็ตแล้วก็แล้วก็ขายแล้วปรากฏขายดีมาก และคุณภาพเสียงดีมากด้วย วัยรุ่นยุคนั้นทุกคนเคยมีเทป Peacock เป็นของตัวเอง ม้วนละประมาณ ยี่สิบแปด บาทนะฮะงั้นซื้อกันทีแบบ เป็นสิบม้วนอ่ะเพราะว่า ออกอะไรมาก็อยากฟังไปหมด Peacock คัดมาให้แล้ว Peacock เป็นเจ้าตลาดในเรื่องของเทปผีในยุคนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคู่แข่งนะฮะก็จะมีเทปผีเจ้าอื่นๆ อยู่มาวันหนึ่งนะครับผมก็ไปเจอเทปผีอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่ง เขาก็จะเลือกคือคนที่เขาฉลาดเขาหาช่องว่างทางการตลาดก็คือเขาจะเลือกออก อัลบั้มที่ Peacock ไม่ออกนะคืออันไหนที่ Peacock ออกเนี่ยสู้เขายากนะฮะ เขาก็เลยออกอัลบั้มที่ Peacock ไม่ออก มันก็เลยทำให้เขาออกอัลบั้มนี้มา ซึ่งตอนนั้น Peacock ไม่ทำ อัลบั้ม CAFE BLEU ของ The Style Council ผมเห็นก็เนี่ยปกก็ดูน่าสนใจ แล้วก็อีกอย่างก็คือ อยากลองฟัง คุณภาพของไอ้เทปยี่ห้อนี้ด้วย ผมจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ว่าแบบดีเท่า Peacock ไหมแล้วเราซื้อไปฟัง แล้วพอฟัง โอ้โห มันโดนเลยเว้ยเฮ้ยเราไม่รู้จักวงนี้มาก่อนเลยครับ ตอนนั้นผม ความรู้เท่าหางอึ่งเลยในเรื่องวงการเพลงตอนนั้นรู้แค่ว่าก็ชอบฟังเพลงไหนก็ฟังกันตามๆเพื่อนกันไปนะฮะแต่ว่าพอฟังชุดนี้แล้วผมรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ย sound ดนตรีมัน มันมีอะไรผสมผสานกันเยอะไปหมดเลย มี ป๊อปแน่ๆแหละ มันมีแจ๊สด้วยอ่ะ มันรู้สึกไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นมันมันต้องน่าจะเป็นแจ๊สนะ แต่ขณะเดียวกัน มันก็มัน มันมีการสำเนียงการร้องหรือว่าทางเมโลดี้ทางคอร์ดที่เป็นโซลด้วย แล้วบางเพลงมีแรปอีกด้วย มันผสมกันแบบ หลายอย่างมาก ไม่มีอยู่อย่างเดียวก็คือไม่มีร็อกนะฮะ คือยุคนั้นน่ะ วัยรุ่นอย่างผมก็จะฟังฟังร็อกฟังอย่างที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะฮะ ฟังพวกฮาร์ดร็อกนะฮะ ฟัง Queen ฟัง Black Sabbath ฟัง Deep Purple นะฮะ แล้วพอมาเจออัลบั้มนี้เข้าไปมันเหมือนกับมันเอาไว้ฟัง ล้างหูอะฮะ ฟังเพลงร็อกมาหนักๆ แล้วก็มาฟังเพลงแบบนี้ดูบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่มันตามมาด้วยในการฟังเพลงของ The Style Council เนี่ยก็คือ มันไม่ใช่แค่การที่มันมีสำเนียงแจ๊สโซลเนี่ยนะฮะ แต่ว่า มันแฝงมาด้วยความเท่ มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันมันมันมีรสนิยมในการเลือกใช้ sound ต่างๆ เมโลดี้ต่างๆ วิธีการร้อง มันเหมือนกับคนทำเขามีรสนิยมดี อันนี้คิดจากมุมมองของเด็กม สี่ ในวันนั้นนะฮะ ที่เรารู้สึกว่า มันดูไม่โฉงฉาง มันดูสุภาพ มันดู มันดูหล่อ <laughs> มันเลยใช้เป็นเพลงที่เอาไว้เปิดดังๆ เวลาที่เรารู้ว่าตอนนี้สาวข้างบ้านกำลังจะออกมารดน้ำต้นไม้อยู่ เราจะเปิดอัลบั้มนี้ดังๆ เพื่อเป็นการประกาศให้สาวข้างบ้านรู้ว่าเรามีรสนิยมในการฟังเพลงดีนะ เปิดเพลงนี้ไปเนี่ยไม่มีโฉงฉาง ไม่มีเลอะเทอะนะฮะ งานมันเยี่ยมมาก และเมื่อโตขึ้นมาเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยทำให้ได้รู้ว่า อ๋อ วงนี้นำทีมโดย Paul Weller ครับนี่คือ Paul Weller และอีกคนหนึ่งคือ Mick Talbot Paul Weller เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็โด่งดังมากับวงที่ชื่อว่า The Jam นะฮะ และ สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นดนตรีที่มันเปลี่ยนจากงานที่เขาทำในช่วง The Jam ซึ่งเป็น mod นะฮะเป็น New Wave นะฮะมันมันก็คือเป็น New Wave มันคือพัฒนามาจากพังอีกทีหนึ่งมันก็มันก็จะมี มีความเป็นร็อกแบบดิบๆ แต่อันเนี้ยคือ ไม่มีคราบใครความเป็น The Jam เหลืออยู่เลย และสิ่งที่ ทำให้ผมชื่นชอบไอ้ความเป็น sound แบบนี้มารู้ภายหลัง มารู้เมื่อไม่นานนี้เองด้วยซ้ำไปว่า อ๋อ สิ่งนี้มันเรียกว่า SOPHISTI-POP Sophisticate รวมกับ pop เลยกลายเป็น SOPHISTI-POP หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพลงป๊อปแบบ สง่างามหรูหราอะไรประมาณนี้นะครับ SOPHISTI-POP คืออะไร มันเป็น Music Movement ในช่วง แปดสิบ โดยเฉพาะช่วงต้นๆนะฮะ แล้วก็เป็น sound ดนตรีที่ ทำกันในอังกฤษค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่งอิทธิพลข้ามมาสู่ฝั่งอเมริกา เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า British Invasion ครั้งที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง ก็คือ The Beatles กับ Rolling Stone นะนั่นคือ British Invasion ในทางด้านดนตรี ครั้งที่ สอง ก็คือช่วงต้น แปดสิบ นี่แหละ ช่วงที่มี พวก New Wave New Music นะฮะ แล้วก็ SOPHISTI-POP เนี่ย ความเป็น SOPHISTI-POP มันคือดนตรีแบบ Pop ที่มีกลิ่นอายของโซลและแจ๊สผสมอยู่ แล้วก็มีความเนียบความเท่ ความหรู บรรดานักร้องนักดนตรีก็จะแต่งตัวกันเนียบเท่นะครับจะตรงกันข้ามกับสายร็อกเลยนะครับ วงดนตรีหรือศิลปินที่เป็นหัวหมู่ของ SOPHISTI-POP นี่ก็อย่างเช่น Roxy Music รวมไปถึงนักร้องนำเวลาที่ของ Roxy Music นะเมื่อมาทำอัลบั้มเดี่ยวคือ Bryan Ferry นะครับ หรือจะเป็นวงอย่าง Prefab Sprout นะฮะ Everything But the Girls Swing Out Sister แล้วก็แน่นอน The Style Council นะครับ ซึ่งพอมาอ่านข้อมูลเหล่านี้แล้วดูรายชื่อวงที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ มันคือวงที่ผมชอบหมดเลยอะ่ะ ผมอาจจะเป็นเพราะว่ามันรวมสิ่งที่ผมชอบอะ่ะ มันรวม ทางดนตรีแบบโซลที่ผมชอบอยู่แล้ว แล้วก็มันเติมกลิ่นแจ๊สเข้าไปเพื่อแก้เลี่ยนเท่านั้น มันไม่ได้เป็นแจ๊สแบบที่ที่มันฟังยากอะไรนะฮะ มันทำให้ทางคอร์ดมันดูซับซ้อนขึ้นนิดหน่อย แล้วมันทำให้เพลงมันเพราะขึ้น ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องความเนียบความเท่ของการแต่งกาย ผมบางทีก็รู้สึกแบบ หมั่นไส้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าแต่ในเรื่องดนตรีเนี่ยโอ้โหผมชอบมากนะฮะ Everything But the Girl นี่ คือชื่อวงก็เท่แล้วอะแล้วก็โอ้โหดนตรีก็เพราะมากนั่นเป็นอีกวงหนึ่งที่ เดี๋ยวจะเอามาพูดถึงแน่ๆ ผมมีอัลบั้มของวงนี้เกือบจะทุกอัลบั้มเลยนะครับ ซึ่งก็มารู้ภายหลังอีกเช่นเดียวกันว่า สอง สมาชิกของ Everything But the Girl คือ Tracey Thorn นะฮะแล้วก็ Ben Watt เนี่ย มาร่วมงานอยู่ในอัลบั้มชุดนี้ด้วยอ่ะนะฮะ Tracey Thorn นี่ก็เป็นเธอเป็นนักร้องนะฮะ Ben Watt ก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นเป็นคนทำดนตรี ไม่แน่ใจไม่ไม่ทราบรายละเอียดว่า มาร่วมเนี่ยมาทำอะไรตรงไหนยังไงในเพลงไหน เพราะว่าเครดิตที่ให้ไว้บนปกเนี่ยคือน้อยมากนะครับ แล้วก็ยัง research หาข้อมูลไม่เจอรู้เพียงแค่ว่า คือถ้าฟังแล้วเนี่ยด้วยความที่เป็นแฟน Everything But the Girl เนี่ย ก็รู้สึกได้จริงๆว่า มันเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งซึ่งมันก็เป็นข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็คือเออมันเป็นพวกเดียวกันเชื่อฟังแล้วเชื่อว่ามีสมาชิก Everything But the Girl เล่นอยู่ในอัลบั้มนี้ ข้อเสียก็คือมันแยกไม่ออกเพราะมันเป็นพวกเดียวกัน ไม่รู้ว่าอันไหนคือคือใครเป็นคนทำนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยเมื่อมองย้อนกลับไป มันทำให้นึกขึ้นได้ว่าเออว่ะ SOPHISTI-POP นี่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ ของ แปดสิบ เลยอะซึ่ง คนที่โตมาจากยุค แปดสิบ ก็มันเป็นธรรมดานะผมก็จะพูดเข้าข้างตัวเองหน่อยนึงว่าผมก็จะชอบเพลงในยุคนั้นแต่ว่า ถ้าจะให้เหตุผลเพิ่มเติมว่าทำไมจึงทำให้ เราเรารักดนตรีในยุค แปดสิบ นั่นคือ มันมีความหลากหลายอะนะครับ มันมี New Wave นะฮะที่อย่างที่บอกมันพัฒนามาจากพังมันเป็นมันเป็นพังที่ เล่นดนตรีเก่งแล้วอะ <laughs> คือคือพังที่มันไม่จำเป็นต้องเล่นดนตรีเก่งก็ได้แต่แต่ New Wave นี่คือฉันเล่นเก่งแต่ฉันอยากมี sound แบบพังนะฮะมี synth pop นะฮะซึ่งแบบใช้ synth อย่างเดียวนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็ก็กลับมาได้รับความนิยมใหม่อีกครั้งหนึ่ง มี hair band นะฮะ ที่เป็นร็อกแต่แบบผมยาวแต่งตัวกันฉูดฉาดนะฮะมี New Music ซึ่งมันพูดถึงวงดนตรีอีกหลากหลายแนวที่มัน ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็นักวิจารณ์ก็เลยเรียกรวมๆว่า New Music นะฮะตอนนั้นผมฟังรายการของ ป้าแต๋ววาสนาวรชาติพลีเนี่ยก็ ป้าแต๋วชอบเปิดเพลงสไตล์ที่เขาเรียกกันว่า New Music มากแล้วก็ยังมี Smooth Jazz อย่างเงี้ยซึ่งคือการเอา Jazz กับ Pop ผสมกันแล้วก็เจือกันให้มันฟังง่ายนะซึ่งในยุคนั้นก็โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย Grover Washington Junior Bob James Sadao Watanabe แล้วก็มี Sophisti-Pop เนี่ยครับซึ่ง รวมเกือบจะทุกอย่างที่พูดมาสักครู่นี้มาไว้ แล้วห่อมันด้วยความหรูหราความเท่ความเนียบ มันเจ๋งมากเลยครับ เราไปฟังเพลงเขาดูดีไหมฮะ ว่าทำไมผมถึงชอบ แผ่นนี้เราจะเริ่มกันด้วยเพลงที่ชื่อว่า The Whole Point of No Return มีแค่เสียงร้องของ Paul Weller และก็เสียงกีตาร์เท่านั้น แต่มัน กริบเลยฮะลองฟังดูครับ
The lords and ladies pass a ruling. The sons and girls go hand in land. From good stock and the best breeding, paid for by the servile class, who have been told or lie in state to bow down forth and face their fate. Oh, it's easy, so, so easy. Do-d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 o.
โอเค มันเริ่มต้นด้วยคำว่าเพราะก่อนเลยนะฮะ คอร์ดง่ายๆ เมโลดี้ไม่หลบไปทางไหนเลยฮะ เลื้อยไปทางที่เพราะอย่างเดียว แล้วความที่มันมีแค่เสียงกีตาร์กับเสียงร้อง ซึ่งซึ่ง Paul Weller ไม่ได้เป็นคนแบบร้องดีแบบ พ่นไฟ ไม่ใช่ แต่มันมีความโซลอยู่ในนั้น จะเรียกว่าอะไรมันเท่อะ มันเป็นเพลงเหมือนกับออกแบบมาให้แบบน้องน้องไปหัดเล่นกีตาร์เพลงนี้แล้วร้อง เอาไว้จีบหญิงได้เลยนะฮะซึ่งแน่นอนเด็กเนิร์ดอย่างผมหัด แต่ไม่ได้เรื่องครับก็ก็เอาเลยเลยฟังไปฮะไม่ได้เอาไปจีบหญิงที่ไหนครับอายนะฮะ เราไปฟังอีกเพลงหนึ่ง เพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่ดังที่สุดของ The Style Council นะครับ เพลงนี้ชื่อว่า My Ever Changing Moods ซึ่งเมื่อกี้นะฮะ The Whole Point of No Return นี่คือเสียงร้องกับกีตาร์ เพลงนี้เสียงร้องกับเปียโนครับ เป็นอย่างนี้ครับ
Daylight turns to moonlight, and I'm at my best, yeah, praising the way it all works and gazing upon the rest, yeah. The cool before the warm, the calm after the storm, oh, the cool before the warm, the calm after the storm. I wish to stay forever, letting this be my through. Oh, but I'm caught up in a whirlwind and my ever-changing moods, yeah.
เนี่ย มันก็อีกแล้วฮะทำนองมันเพราะมากนะแล้วก็ ความที่มันมีแค่เสียงร้องกับเปียโนนะครับเปียโนก็เป็นฝีมือของมิก ทาลบอตสมาชิกอีกคนหนึ่งนะคนนี้เนี่ยนะครับ <coughs> มันให้บรรยากาศแบบ ผมนึกถึง La La Land อ่ะผมนึกถึงไลอันกอสลิงนั่งเล่นเปียโนอยู่ที่มุมบาร์เงียบๆแล้วก็ร้องเพลงนี้ออกมา โคตรเท่ คือจริงๆเนี่ยถ้าฟังในอัลบั้มเนี่ยนะครับเพลงมันไม่ได้เป็นโหมดโหมดแบบเหงาๆอย่างนี้ทั้งหมดนะจริงๆแล้วมันแทบจะเรียกว่าวางสลับกันเลยระหว่างเพลงแจ๊สแบบเดือดๆเลยนะฮะเดือดๆเลยอะ แล้วก็สลับกับเพลงเหงาๆแบบนี้เพียงแต่ว่าผมอะ สิ่งที่ผมหลงไหลเกี่ยวกับอัลบั้มชุดนี้มันคือ track เหงาๆเหล่านี้นะครับมันชื่ออัลบั้ม Cafe Blue มันมันดูเข้ากันกับ โหมดนี้ของของวงนะดังนั้นถ้าคุณไปฟังใน streaming service คุณจะพบเพลงอื่นๆบางเพลงนี่ผมเป็นแจ๊สแบบเดือดๆเลยแต่ว่าแต่ว่าก็ยังมีความ เอ่อเข้าใจง่ายเพราะสนุกนะฮะไม่ได้ฟังยากแต่ประการใดแล้วก็มาถึงเพลงผมให้ฟังอีกเพลงเดียวซึ่ง ซึ่งก็เป็นเพลงช้าอีกแล้วคือคือชุดนี้ผมหลงรักสามเพลงนี้มากนะครับเพลงนี้ชื่อว่า You're the Best Thing ซึ่ง สำหรับผมแล้ว ผม list ให้เป็นหนึ่งในเพลงที่เพราะที่สุดในโลกนะฮะอันนี้คือความเห็นของผมล้วนๆไม่ต้องเห็นด้วยกับผมก็ได้แต่ว่ามันเป็นความประทับใจส่วนตัวหลังจากที่ได้ฟังสองเพลงแรกที่เพลงหนึ่งมีแค่เสียงร้องกับกีตาร์อีกเพลงหนึ่งมีแค่เสียงร้องกับเปียโนอันนี้มาเต็มวงฮะแล้วมัน มันเพราะมาก You're the best thing
Ooh, it could be discontent and chase the rainbow's end. I might win much more, but lose all that is mine. I could be a lot, but I know I'm not. I'm content just with the riches that you bring. I might shoot to win and commit the sin of wanting more than I've already got. I could run away, but I'd rather stay in the warmth of your smile, lighting up my day. The one that makes me say, 'cause you're the best thing that ever happened to me. You're my world. Hey, hey, you're the best thing that ever happened. So don't go away.
นั่นแหละครับ บางคนฟังตอนนี้แบบอาจจะรู้สึกมันเพราะตรงไหนวะพี่เต้ก็ไม่ต้องคิดมากครับเป็นความเห็นส่วนตัว คือผมจะรู้สึกอย่างนี้ฮะผมจะรู้สึกว่าเวลาฟังเพลงนี้แล้วเนี่ย เสียงเครื่องดนตรีทุกอย่างที่เขาใส่เข้ามาวิธีการสอดประสานกันเรียบเรียงกันเนี่ย มันดูสุภาพไปหมดเลย มันไม่มีตัวไหนโฉงฉาง มันดูอ้อยอิง แต่ขณะเดียวกันมันก็มันก็มีความเท่ๆอยู่ แล้วก็ ทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบในเพลงนี้นะฮะทำนองเพราะมากนะฮะ เนื้อร้อง เอาแค่ท่อนฮุก you're the best thing that that ever อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่แบบแค่ you're the best thing นี่ก็ มันเพลงจีบหญิงอีกแล้วนะฮะ ซึ่งผมว่าเพลงนี้แหละเป็นตัวอย่างของคำว่า SOPHISTI-POP ที่ดีมากเลย การ มีกลิ่นอายของ โซลนิดๆแจ๊สหน่อยๆ แล้วก็ ห่อมาด้วยความเนียบความเท่ความหรูหรา แม้แต่ปก ปกก็เท่ฮะเนี่ย ดูแล้วเหมือนภาพ แฟชั่นในนิตยสาร มากกว่าที่จะเป็นภาพปกด้วยซ้ำไป แล้วก็ตั้งใจเบลอนะฮะ แล้วก็การเลือกใช้สีเป็นแบบ monotone ด้านหลังก็จะมีความแบบ เรโทรหน่อยๆ เหมือนพวกปกอัลบั้ม พวก Blue Note อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนอัลบั้มแจ๊สนะ ดูจาก composition แล้ว แล้วก็ดูความเนี้ยบ ของสมาชิก <sighs> ครับ เข้าใจฮะ ผมลำเอียงแน่นอนฮะ เพราะว่าผมชอบอัลบั้มนี้ดังนั้น ผมก็จะพูดแต่เรื่องดีๆ เพราะว่า ว่ามันก็ดีจริงๆ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ฮะศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาก็ลองติดต่อไปทดสอบวัดสายตากันได้ที่ Mattaya Vision Center นะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกฮะอัลบั้มชุดนี้ยังมีเพลงอีกหลายแนวนะครับออลองไปฟังกันดูได้ใน ใน Spot ใน Spotify ใน Streaming Service ทั้งหลายนะครับ คุณภาพการบันทึกเสียงค่อนข้างดีเลย คือผมว่ามันเป็น sound แบบที่เหมาะกับการฟังผ่านแผ่นเสียงมากนะฮะ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมัน หลายหลาย sound หลายๆเพลงมันมีผสมแบบเครื่องดนตรีที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปด้วย แต่ว่านั่นแหละฮะคือสุ้มเสียงที่ออกมาเหมาะกับการฟังผ่านแผ่นเสียง เปิดเสียงดังๆ เพื่อนบ้านไม่ว่า แล้วเนี่ยผมซื้อมาในราคา อ๋อสติกเกอร์อยู่ไหนอ่านี่ หกยูโร คือไปเจอในร้านแผ่นเสียงเก่าตอนไป ผมจำไม่ได้แล้วว่าประเทศไหนนะครับ คือ ก็ ในเมืองไทย ไม่เห็นบ่อยๆนะฮะ ไม่เห็นบ่อยๆ ดูจากตามแบบพวกกลุ่มที่ขายแผ่นก็ไม่ได้เห็นมาบ่อยๆ อีกแผ่นหนึ่งจะเขาเขาจะมีอีกอัลบั้มหนึ่ง ที่อาจจะเห็นบ่อยกว่า แต่ถ้าเกิด คุณเห็นแผ่นนี้ที่ไหนก็ก็เก็บได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบนะฮะก็ลองตามไปฟัง SOPHISTI-POP วงอื่นๆ ที่ผมได้เอ่ยชื่อไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าติดตามชอบแผ่นนี้กันต่อไป ศิลปินหมวด SOPHISTI-POP นี่ทางโปรดผมนะฮะคงจะมีแผ่นที่เอามาพูดถึงอีกหลายๆแผ่นด้วยกัน ส่วนแผ่นนี้คือ CAFE BLEU ครับ งานของ The Style Council ผมชอบแผ่นนี้ครับ
'Cause you're the best thing that ever happened to me.